สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มา อะไร มาอัปเดตนะคะ มาอัปเดตเนี่ยไปตัดปีกมาแล้ว ไปตัดปีกจมูกมาแล้วนะคะ เสียงดังไปหรือเปล่า <laughs> นี่นะคะ คุณหมอทำให้แล้วนะคะ ก็ดูอย่างนี้ดูมันยังเหมือนไม่เท่ากันเท่าไหร่นะคะ ดูมันเหมือนไม่เท่ากันเท่าไหร่ นะคะ ใช้เวลานะคะ เมื่อวานนะคะ ไปทำมาเมื่อวานไปคิวจริงๆแล้วคิวเที่ยงนะคะ คิวเที่ยงแต่ว่า ไปนะคะ ก็คือไปวัดความดัน ไปฉีดยาฆ่าเชื้อวัดความดันนะคะ ความดันไม่ลง ความดันอยู่ที่159 159 แล้วก็มาเหลือ151นะคะ แล้วก็รอนานมาก ไม่รู้ว่าตื่นเต้นหรือว่ากลัวหรือเปล่านะคะ ก็คือรอ วัดความดันแล้วทีนี้ นะคะ แล้วทีนี้ก็คือคุณหมอก็เลยให้ทานยาลดความดันนะคะทานยาลดความดัน1เม็ด แล้วก็วัดความดันอีกทีหนึ่งก็ยัง150อยู่ดี คุณหมอก็เลย คงรอไม่ได้แล้ว เพราะว่ารอไป ได้เข้าห้องผ่าประมาณ บ่ายโมง บ่ายโมงครึ่งนะคะ บ่ายโมงครึ่ง โอ้ คุณหมอว่า ดีแล้วล่ะ ที่ทำทีหลัง ที่ตัดปีกทีหลัง เพราะว่า มันค่อนข้างที่จะยาก แล้วก็ใช้เวลานานมากนะคะ การฉีดยาชานะคะ เขาจะฉีด คุณหมอฉีดนะคะ 1นับตั้งแต่ตรงนี้ 1 2 3 4 และ 5 นะคะ ก็คือ 5 เข็มนะคะ 5 เข็ม 5 ทีนะคะ ฉีดไปก็ ไม่เจ็บนะคะ ไม่เจ็บ แล้วก็ตอนที่ทำนะคะ ไม่มีความเจ็บเลยนะคะ ไม่มีความเจ็บเลย จะบอกว่าไม่เจ็บ ไม่มีความเจ็บเลยก็ไม่ใช่ ก็คือรู้สึกนะคะ รู้สึก แล้วคุณหมอก็ถามนั่นนี่นู่นอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าก็ช่วงเวลาที่คุณหมอว่า พี่เพชรอย่าพูดนะครับ อะไรอย่างเงี้ย เราก็ต้องไม่พูดนะคะ แล้วก็พูดคุยกับหมออะไรได้ปกตินะคะ ก็ตอนที่ทำไม่เจ็บนะคะ ไม่เจ็บ แล้วก็ ใช้เวลานานมากนะคะ มันต้องสองฝั่งเนาะ ใช้เวลานานมากนะคะ ใช้เวลาพอสมควรเลย ข้าง ทำข้างนี้ก่อน ทำข้างนี้ก่อน ทำข้างนี้ก่อนนะคะ นี่ทำข้างนี้ก่อนนะคะ ทำข้างนี้ก่อนก็ไม่ได้ดูเวลาหรอกตอนนั้น เพราะว่าไม่ได้ดูนาฬิกาอะไรเลยนะคะ แล้วก็มาทำด้านนี้ข้างนี้นะคะ วิธีการหมอก็คือ ตัด ยังไงไม่รู้แหละนะคะ แต่ว่าเห็น <laughs> ชิ้นจมูกตัวเอง เห็นปีกจมูกตัวเองอยู่นะคะ เห็นปีกจมูกตัวเอง แล้วก็ เอ๊ะ ออกมาเยอะเหมือนกัน เพราะว่าเป็นคนที่เนื้อจมูกเยอะ แล้วก็ปีกจมูก ก็คือรู้อยู่แล้วว่าครูเพชรจมูกใหญ่นะคะ ไปอยู่จมูกใหญ่ทั้งกรรมพันธุ์เลยนะคะ ตอนทำไม่มีความเจ็บ เฉยๆ ไม่เหมือนตอนทำจมูก ตอนทำจมูก จะเจ็บมากกว่านะคะ เดี๋ยวดู แชร์ก่อน แชร์ก่อน แชร์ไปก่อน นี่ แชร์ไปก่อน เดี๋ยวสักครู่นะคะ แชร์ก่อน ค่ะ อันนี้ก็ต้องเป็นประคบเย็นอยู่ เพราะว่ายังไงล่ะ เพราะยังดูบวมนะคะ ยังดูบวม เพราะว่า มันจะคลายความปวดนะคะ ก็ต้องประคบเย็นก่อน จริงๆคุณหมอให้ประคบเย็นนะคะ ก็คือ 3 วันนะคะ แต่ว่า ก็ได้หรอก 2 วันนี้ก็น่าจะได้แล้ว ดูแล้วบวมไหมคะ ไม่บวมเนาะ ไม่บวม ว่าออกจากห้องผ่าตัดประมาณ 3:30 นะคะ ประมาณบ่าย 3:30 ก็คือเท่ากับ 2 ชั่วโมง บ่าย 3:40 อะไรประมาณนี้ กว่าที่จะ นอนพักนิดเดียวนะคะ นอนพักนิดเดียว เพราะว่าไม่เจ็บนะคะ แค่บอกว่านอนให้มันแบบ แล้วก็คุณหมอก็มาพูดคุยรีวิวนะคะ ก็เจ็บไหม ถือว่าไม่เจ็บเท่ากับทำจมูก แต่ตอนที่ออกมานะคะ คุณหมอก็ให้ยา ให้ทานยา ยาไหนที่ทานได้เลยอะไรยังไงนะคะ ก็อธิบายแนะนำเรื่องของการทานยา มันก็จะมียาแก้ปวดเม็ดสีชมพูนะคะ ทานข้าวได้ปกติไม่ต้องไปทานข้าวต้มไม่ต้องอะไรนะคะ ก็จะล้าวๆนิดหน่อย ล้าวก็คือมันน่าจะมาจากที่ว่าเขาต้องดึงนะคะ ดึงปีกจมูกเข้าไปเย็บนะคะ มันก็จะล้าวๆ ล้าวๆนิดหน่อยนะคะ ก็ จะได้แบบว่าทำไปเลยให้มันเสร็จๆจบๆนะคะ เพราะว่า ก็ตัดสินใจตั้งนาน เอ๊ะ จะทำจะตัดปีกยังไงดีไหมอะไรยังไงนะคะ ก็สวัสดีค่ะคุณตาก สวัสดีนะคะ มาอัปเดตอาการนะคะ สวัสดีนะคะ ดูเลยนี่น้องตั๊กดูเลย ดูพี่เลยนะคะ ไปทำมาแล้วนะ ไปตัดมาแล้วนะ ไม่ต้องอะไรกันแล้วนะ <laughs> พอแล้วนะ จบแล้วนะ <laughs> จะได้จบๆนะคะ ก็ ถ้า ก็ดีแล้วล่ะที่ตัดสินใจมาทำทีหลัง เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าตัดปีกใช้เวลานานมากเนาะ ใช้เวลานานมาก ปกติที่บอกว่าคุณหมอว่าทำไมตอนที่ไปทีแรกคุณหมอว่าดี ทำไมพี่ไม่ทำตั้งแต่ทีแรกเลย จะได้ไม่เจ็บ บอก พอทีคุณหมอพูดไป พอในห้องผ่าตัดเนาะ ดีแล้วล่ะที่พี่เพชรไม่ทำทีแรก เพราะว่าของพี่เพชรยากมากเลย เคสใหญ่มาก หนักมาก บอก <laughs> นั่นน่ะสิ ทำไมมันนานขนาดนี้ ยาวนานขนาดนี้ หมอนะคะ หมอก็คือหมอโดนะคะ น่ารักมากเลย ก็ถอนหายใจเฮือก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  <laughs> เขาบอกว่า ก็พูดอีกว่า การถอนหายใจของผมไม่ใช่ว่า ทำไม่ได้หรืออะไรนะครับ เป็นการผ่อนคลาย รีแลกซ์ว่า ว่าทำงานเนี่ยมันเครียดอะไรอย่างเงี้ยคุณหมอนะคะก็ตั้งแต่ เข้าห้องผ่านะคะก็คือรู้ตัวเองอยู่แล้วว่าการที่เราจะไปผ่าตัดเนี่ยหนึ่งแหละ ร่างกายเราต้องพร้อมนอนให้เพียงพอนะคะหน้าตาเราก็ต้อง ทำความสะอาดให้เรียบร้อยผมเผ้าเรือนร่างของเราร่างกายของเราก็ต้องทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วก็ เรื่องของการรับประทานอาหารอะไรอย่างเงี้ยคือเราต้องให้เรียบร้อยก่อนแล้วก็คืออีกอยากจะบอกอีกอย่างหนึ่งสำหรับคนที่จะไปทำศัลยกรรมนะคะก็คือ อย่าทาน อาหารเสริมอย่าทานกาแฟ นะคะอย่าอะไรที่มันแบบผิดปกติเข้ามาสู่ร่างกายเพราะว่าทำไมถึงว่าอย่างนั้นเพราะว่า วันเมื่อวานนะคะที่ไปก็คือว่า ตัวเองไม่คือฉีดยาชาไปเซตเดียวอะเซตแรกนะคะผ่าจมูกเซตแรกหมายถึงว่า อะไรนะเขาเรียกว่าตัดปีกจมูกฝั่งเดียวนะคะ ก็คือยังชาอยู่ซึ่งหมอเขาก็ให้ยาชาคล้ายตอนที่ไปทำเสริมจมูก ก็ยังชาอยู่ นะคะก็ โอเคอะรับได้จะหมอจะผ่ากี่ชั่วโมงอะไรเงี้ยก็เหมือนกับตัวเองไม่เจ็บเอาพูดตรงๆไม่ได้ว่าอะไรนะคะก็คือจะเจ็บหน่อยตรงที่ว่าฉีดยาชาเข็มอะไรเงี้ยแต่เราก็ยังทนได้ฉีดยาชาโอเคแหละเราทนได้อยู่แล้วอะไรเงี้ยเพราะว่า ให้มันอยากให้มันเสร็จๆจบๆไปอะไรเงี้ย ก็ผ่า ก็ทนได้ไม่เจ็บไม่แบบอะไรเงี้ยหรือว่าตำแหน่งจมูกมันตรงที่ตัดจมูกมันไม่ใช่ตำแหน่งที่เจ็บนะคะ ก็ทนได้ ก็หมออยากทำอะไรก็ทำไปเลยอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็ คุณหมอพอเสร็จข้างนี้เสร็จใช่ไหมคะข้างนี้เสร็จคุณหมอก็เรียกฝ่ายการตลาดมาฝ่ายที่อยู่ห้องเจ้าหน้าที่ที่อยู่ห้องถ่ายรูปถ่ายรีวิวอะไรอย่างเงี้ย รีวิวถ่ายก่อนทำหลังทำอะไรเงี้ยมาถ่ายรูปก่อนปุ๊บๆๆเพราะว่าเขาจะได้ดูจมูกดูความเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างเงี้ย พอทีนี้เสร็จ ก็จะเข้าสู่อันที่2ข้างนี้นะคะเข้าสู่ข้างนี้ทีนี้หมอก็เลยบอกว่าหมอฉีดยาชาให้พี่เพชรก่อนนะเพราะว่า กลัวเจ็บอะไรอย่างเงี้ยบอกว่าก็ได้คือเรายังไงก็ได้ก็คือยังไม่ขอบอกว่ายังไม่ขอยาชาเพิ่มเพราะว่ายังรับได้แต่ตอนที่ไปทำเสริมดั้งเนี่ยต้องขอยาชาเพิ่มเพราะว่าคุณหมอพี่เพชรเจ็บนะเจ็บนะอะไรอย่างเงี้ยหมอก็ฉีดยาชาให้นะคะ3เซตตอนที่ไปทำจมูกแต่รอบนี้ก็คือไม่ได้ร้องขอยาชานะคะไม่ได้ร้องขอยาชาก็แค่บอกว่าคุณหมอ ในห้องผ่าตัดนะคะว่ามันร้อน <chuckles> คุณหมอคะทำไมมันร้อนจังอะไรเงี้ยคือด้วยส่วนหนึ่งก็มาจากยาที่เข้าสู่ร่างกายของเราแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือว่า เขาจะคลุมด้วยผ้าหนาๆสีเขียวเนาะในห้องผ่าตัดอะเนาะคลุมหลายชั้นน่ะค่ะเพราะว่าหนึ่งแล้วเขากลัวว่า อาจจะเป็นของเหลวอาจจะเป็นเลือดอาจจะอะไรมันกระเด็นโดนเราอาจจะเราจะติดเชื้ออะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เขาก็มีทั้งเสื้อคลุมให้เราแล้วก็คลุมด้วยผ้าเขียวอีกนะคะในช่วงของตรงนี้เขาก็ครอบไว้นะคะตาเราก็คือเขาก็ปิดไว้แล้วก็ปากเนี่ยเขาก็จะมีผ้าบางๆปิดไว้ให้เราเพราะว่า ถ้าเราหายใจไม่ออกเขาก็บอกว่าให้เราหายใจทางปากนะอะไรเงี้ย ขอบคุณค่ะครูตั๊กหน้าเปลี่ยนมากเปลี่ยนจริงหรือเปล่า <chuckles> ไม่บวมใช่ไหมตั๊กพี่บวมไหม เออหรือจะบวมวันไหนก็ไม่รู้แต่ว่าพี่ก็จะประคบแบบนี้แหละ ประคบก่อน ประคบเย็นนะคะ ก็ตอนที่มานะพี่ก็คิดว่าโอ้กูจะตายไหมนะ ว่าตอนที่ขับรถออกมาเพราะว่ามันปวดมากที่หมดยาหมดฤทธิ์ยาชาเนาะโดยเฉพาะด้านเนี้ยมันจะหายปวดก่อนมันไม่ใช่ด้านเนี้ยมันจะหมดฤทธิ์ยาชาก่อนพี่ปวดร้าวตั้งแต่ตรงนี้ร้าวมาถึงปากเนี่ยเหมือนกับว่าเฮ้ยเราไปถอนฟันมาเหรอทำไมปวดฟันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ปวดอยู่นะคะก็พอมาถึงครึ่งทางโอ๊ยเริ่มไม่ไหวแล้วพอหลังจากนั้นก็คือเพราะยัง คือเราอยากจะทานข้าวเพราะว่าอะไรรู้ไหมไม่ได้หิวนะคะ คือด้วยยานี้แหละทำให้ไม่หิวข้าว <chuckles> ตอนนี้ก็ไม่หิว <chuckles> แต่ว่าด้วยว่าเราต้องทานยาเพราะว่าเราปวดมากก็เลยโอ๊ยต้องทานต้องอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทีนี้วิธีการ เพราะว่าตอนที่ไปเนี่ยไม่ได้เตรียมอันเนี้ยความเย็นไปด้วยแล้วก็ไม่ซื้อมาเพราะว่าตัวเองอะซื้อมาเยอะแล้วอยู่บ้านก็เลยคิดว่า ต้องไปหาร้านทานข้าวแล้วก็ เท อันนี้พูดตรงๆเลยเทยาพาราที่หมอให้มาเทออกจากถุงซิปแล้วก็ไปขอน้ำแข็ง ร้านที่ทานข้าวนะคะมาใส่แล้วก็มาประคบมาในรถก็บอกว่าโอ้โฮตอนที่นั่งมาในรถเนี่ยจะบอกว่า จะรอดไหมเนี่ยกูจะรอดไหมอะไรเงี้ย แล้วทีเนี้ย มาถึงบ้านก็คือนอนแล้วก็มาถึงบ้านก็ประคบแล้วก็นอนพักผ่อนนะคะก็รู้สึกดีรู้สึกทุเลาลงนะคะก็ตอนที่ประมาณเกือบ 2 ทุ่ม เพราะว่านับดูเวลาตัวเองว่า จากที่ ทานยาไปกี่ชั่วโมงกี่ชั่วโมงอะไรเงี้ยก็เลยต้อง สองทุ่มครึ่งอะยังไงก็ต้องทานข้าวแล้วก็ทานยานะคะทานไปอย่างนั้นแหละแล้วก็ไม่ ก็คือจะเจ็บช่วงนั้นเฉยๆแล้วหลังจากนั้นมาก็ทุเลาอาการตอนนี้ก็ไม่อะไรไม่ตึงไม่รำคาญไม่อะไรเหมือนตอนที่เสริมจมูกนะคะผอมแน่ๆตั๊กบอกโอ้โฮ สาธุน้องเอ๊ยจะผอมไหม <chuckles> พี่จะผอมไหม ก็อยากให้มันผอมอยู่นะคะ ก็ถ้ารู้สึกว่าหน้าตาเปลี่ยนก็ถือว่าโอเคนะคะก็ไม่ คาดหวังไหมก็คาดหวังนิดหนึ่งอะเนาะว่าตัวเองจะต้องผอมตัวเองจะต้องอะไรยังไงนะคะ ค่ะ ผอมแน่ๆ <chuckles> มันตอนนี้มันยังไม่หิวไงตั๊ก พอหลังจากที่ผ่าตัดเสร็จอะไรเงี้ยมันอาจจะหิว อาจจะหิวอาจจะอะไรมากกว่าเดิมก็ได้ใช่ไหม ก็อยากจะไม่ให้มันหิวแหละ หลังจากผ่าตัดเสร็จพักฟื้นเสร็จอะไรเงี้ยอาจจะหิวกว่าเดิมแล้วก็กินเยอะกว่าเดิมจะพยายามลดลงเนาะ อืมบวมมากไหมตั๊ก บวมมากไหม อือฮึ ค่ะ ก็มาให้ดูเนาะ นี่ตอนนี้ก็คือต้องประคบเย็นนะคะ ต้องประคบเย็นไว้ ประคบด้วยแผ่นความเย็นนะคะ อือฮึ ไม่ค่อยบวม ไม่ค่อยบวมเพราะว่า ด้วยที่ว่าเนื้อพี่เยอะหรือเปล่า หรือว่าอาจจะพี่ประคบอันนี้ด้วยหรือเปล่า มันก็เลยไม่บวม ประคบความเย็นนะคะ แล้วก็เนื้อเยอะ แต่ว่าบอกเลยว่าร้าวค่ะ <chuckles> ร้าวเพราะอะไร แล้วทีนี้คุณหมอนะคะ คุณหมอก็คือ ยังไม่เล่าจุดพีคอีกอันหนึ่ง จุดพีคอีกอันหนึ่งก็คือว่า คุณหมอทำด้านนี้เสร็จใช่ไหม ด้านนี้เสร็จไม่มีปัญหา เพราะว่าอะไร เพราะว่าก็คือมันเป็นด้านแรก มันยังไม่มีอะไรเปรียบเทียบ แต่คุณหมอก่อนที่จะทำ พูดก่อน คุณหมอจะต้องวาดนะคะ วาดโครงวาดว่าเราจะตัดเท่าไหร่ โดยใช้ เหมือนจะเป็นวงเวียนอะนะ เหมือนวงเวียน แล้วก็แบบว่าเหมือนเขามาวัดองศา วัดจากนี่เท่านี้ เท่านี้ วัดเยอะ เขียนเยอะเหมือนกัน ลูกสาวค่ะ ลูกสาว จมูก ดูจมูกปีกบานมาก บานไหมลูก
บานค่ะ
แล้วทีนี้ เขาก็วัดนะคะ แล้วก็วาดเขียนนะคะ แล้วทีนี้ก็เริ่มลงมือทำ อะฮะ เราก็เตรียมใจแล้วล่ะ ลงมือทำ ว่าจะเจ็บอะไรยังไง จะเจ็บมากน้อยแค่ไหนอะไรเงี้ย แล้วก็ ลงมือทำนะคะ พอทำฝั่งนี้เสร็จ ข้างนี้เสร็จ เขาก็เรียกเจ้าหน้าที่ มา ถ่ายรูปอะไรเงี้ย แล้วทีนี้ก็เริ่มมาทำข้างนี้ ข้างที่สองเนี่ย ทำข้างที่สองจะเสร็จแล้วนะคะ ก็คือเย็บแล้ว เย็บเรียบร้อยแล้ว เพราะว่า เขาเย็บแล้วทีเนี้ยเขาก็ให้เงยหน้าขึ้นดูจมูกปึ๊บ เฮ้ย หมอบอกว่าไม่เท่ากัน ต้องตัดใหม่ โอ้ย ในใจตอนนั้น ตายแล้วกู ตายแล้วกู <laughs> ทำไมต้องตัดใหม่อะไรเงี้ย แต่เราก็ต้องยอมนะคะ ถ้าเราไม่ตรงไม่สวยเราก็ต้องยอม เราก็ อะไรไม่ได้อะ หมอก็แบบ พูดอะไรแบบ เหมือนเราก็ใจเสียเยอะ เยอะพอสมควร แล้วใจก็เต้นแรงตึกๆๆๆความดันขึ้นอีกแล้วอะไรเงี้ย แล้วทีเนี้ย เออ เพราะว่าถ้าไม่เย็บเขาจะไม่รู้เลยว่าจมูกเราเท่ากันหรือไม่เท่ากัน นั่นแหละค่ะ หมอก็เลยต้องทำการ เอาเส้นไหม เส้นที่ไหมเย็บออก เอาออก เอาออก แล้วก็ตัดใหม่อีกรอบนึง <chuckles> โอ๊ย ตอนนั้นเนาะแบบว่า <tsk> อะนะ ยังไงมันจะ คือมันก็คงจะนานด้วยทำแบบนี้แหละ ก็เลยว่า เอ๊ะ ทำไมเราต้องแบบ เราก้าวขาไหนออกมาจากบ้านนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะมัน <chuckles> อันนี้คิดเล่นๆนะคะแต่ว่าเรื่องดวงของอะไรเงี้ยก็ไม่ได้คิดหรอกเพราะว่าเป็นคนที่แบบว่าอยู่ที่การกระทำของเรามากกว่าเราจะทำอะไรนะคะดวงพาวาสนาส่งมันอยู่ที่การกระทำของเรานะคะ <chuckles> ไม่ได้อยู่ที่อะไรเวลาตกฟากแต่อย่างใดนะคะเพราะว่าครูเพชรไม่อยากที่จะเอาพวกนี้เป็นแนวทางในการที่จะอยู่ทุกวันนี้นะคะเพียงแต่ว่าเราทำให้มันดีที่สุดนะคะก็ทำแล้วนะคะใครที่บอกว่าจมูกโตจมูกกว้างไม่ต้องมาว่าเขาแล้วนะทีนี้นะคะ ก็ ทั้งบรรพบุรุษนะคะทั้งบ้านก็คือจมูกก็จะเป็นประมาณนี้นะคะทั้งบ้านเลย <chuckles> จมูกใหญ่นะคะก็ สามีก็พาไปเหมือนเดิมนะคะก็พาไปเหมือนเดิม ก็ บอกว่านี่ถ้าเธอกลับบ้านเนี่ยพ่อแม่จะจำได้ไหมเนี่ย <chuckles> จำได้สิคะ เสียงคนก็เสียงเดิมอยู่นะคะ ตอนนี้ก็ประคบเย็นไปเรื่อยๆนะคะประคบเย็นไปเรื่อยๆตามที่คุณหมอบอกนะคะวิธีการล้างแผลก็เขาก็บอกว่าให้ใช้สำลีนะคะหมุนๆๆๆสำลีผสมน้ำเกลือนะคะเอ๊ยไม่ใช่สิ cotton bud นะคะไม้ปลายสำลีนะคะหมุนหมุนแผลด้านในแผลด้านนอกแล้วก็แผลด้านในนะคะแผลด้านในก็คือการเย็บนะคะเขาตัดก็คือเขาตัด พรืดพรืดเป็นชิ้นสามเหลี่ยมนะคะสามเหลี่ยมยาวๆด้านนี้ก็เหมือนกันชืดๆสามเหลี่ยมนะคะ ก็ เปลี่ยนไม่เปลี่ยนยังไงนะคะเดี๋ยวครูเพชรก็จะมาอัปเดตตอนที่ว่ามันหายแล้ว <chuckles> มาให้ดู ตอนนี้ปวดไหมก็ไม่ปวดเหมือนตอนทำจมูกนะคะไม่ปวดไม่เท่าไหร่ไม่ถือว่าปวดมากนะคะ อือฮึ เท่ากันหรือเปล่ายังไม่รู้ <chuckles> จะเท่ากันหรือเปล่ายังไม่รู้นะคะแต่ว่าก็คือคุณหมอก็ตอนนี้มันยังบวมมันยังมองไม่เห็นยังมองไม่เห็นเท่าไหร่นะคะ มันยังบวมอยู่บวมนะคะหน้าก็บวม นะคะเพราะว่ามันร้าวไปถึงเนี่ยค่ะ เขาจะเย็บ เขาบอกว่าคุณหมอว่าตรงบริเวณนี้นะคะตรงร่องน้ำหมากเนี่ยมันก็จะถูกดึงไปด้วยแล้วก็แก้มของเรามันก็คือ จะถูกดึงไปด้วยนะคะเพราะว่ามันเป็นการเย็บเนื้อเข้าไปให้ชิดกันนะคะเป็นการเย็บเข้าไปให้ชิดกัน นะคะ ก็ให้ดูไว้นะคะให้ดูไว้สำหรับคนที่จะไปตัดปีกเนาะก็เลือกคลินิกที่มันมีมาตรฐานนะคะแล้วก็เป็นคลินิกที่คุณหมอเขามีประกันนะคะเราก็สบายใจนะคะที่เราไปทำมาแล้วแล้วก็เลือกคลินิกที่มีมาตรฐานนะคะแล้วก็มีประกันด้วยนะคะที่สำคัญมีประกันนี่แหละนะคะแล้วก็มีการดูแลลูกค้าหลังจากการไปผ่าตัดมานะคะการให้คำแนะนำอะไรต่างๆนะคะแล้วก็ การ follow อาการนะคะ การติดตามอาการหลังจากที่ผ่าตัดไปแล้วนะคะครูเพชรก็เลยเลือกคลินิกที่แบบโอเคหน่อยนะคะ ก็พูดถึงคลินิกได้เนาะคลินิกหมอโดนะคะยองโดคลินิกนะคะ ก็เป็นคลินิกที่มีมาตรฐานนะคะ เรื่องราคาไม่ซีเรียสนะคะ เพียงแต่ว่าเราทำมาแล้วเราพอใจนะคะ เราทำมาแล้วหลังผ่าตัดแล้วนะคะ เราไม่มีอาการอะไรอย่างอื่นนะคะ ก็ตอนนี้อัปเดตดูก่อนว่ายังไงนะคะ เพราะว่าก่อนทำเนี่ยหมอก็ฉีดยาฆ่าเชื้อนะคะ ฉีดยาฆ่าเชื้อให้นะคะ ก็ ที่มือนะคะ เพราะว่าครูเพชรไม่สามารถฉีดเข้า ไอ้นี้ได้ เข้าไหล่สิ เออใช่ ไม่ใช่สิ ไม่ใช่ไหล่ ฉีดเข้าเส้นนะคะ อันเนี้ยไม่สามารถฉีดเข้าเส้นได้หาเส้นไม่เจอนะคะ ก็เลยต้องมาฉีดที่หลังมือแทนนะคะ ไม่รู้เป็นไรนะคะ คุณหมอตอนผ่าตัดคุณหมอก็บอกว่า เลือดพี่เยอะจังเลยอ่ะ แล้วก็บอกว่าเลือดพี่เยอะมากๆเลย เลือดไหลไม่หยุดเลยอะไรเงี้ย <chuckles> แล้วก็แบบนะทำไมเป็นอย่างนี้ แล้วก็บอกว่าเนี่ยความดันสูงด้วยนะอะไรอย่างเงี้ย คือหมอเขาก็พูดอะเนาะเขาว่ามันใช้เวลานานจริงๆ หมอก็บอกโอ้ทำไมเคสนี้ใช้เวลานานนะคะ แล้วก็ผู้ช่วยหมอนะคะ ก็เป็นพยาบาลวิชาชีพ ก็นานเหมือนกันนะคะ ก็จนหมอเขาบอกว่าก็เหนื่อยนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็เข้าใจหมอแหละนะคะ เพราะว่าเคสเราเป็นเคสใหญ่ <chuckles> จมูกใหญ่ทำไมต้องเคสใหญ่ด้วยก็ไม่รู้ เขาบอกว่าปัญหาเยอะนะคะ มีติ่งมีอะไรเยอะอยู่นะคะ มีติ่งมีอะไรเยอะอะไรว่างั้นนะคะ เราก็ตัด แล้วก็ แก้ไขในเรื่องของนี่ค่ะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือตอนที่คุณหมอทำ คุณหมอบิดจมูกแรงมาก <chuckles> จริงๆแล้วหมอบอกว่าไม่ได้บิดแรงหรอก เขาบอกว่า เพราะว่า ถามเขาหมดเลย คุณหมอจมูกพี่เพชรจะเบี้ยวไหม จมูกพี่เพชรจะเบี้ยวไหม บอกว่า แล้วที่พี่เพชรทนุถนอมเนี่ยพี่กลัวมันจะเบี้ยวบอกว่า อยู่กับหมอพี่เพชรไม่ต้องไปกลัวหรอก อยู่กับหมอเนี่ยเราไม่ต้องไปกลัวหรอก หมอรู้ว่ามันจับได้ขนาดไหน หมอยังมาดุเราอีก <chuckles> แต่ไม่ได้ดุนะคะ เชิงแบบว่าคุยเล่นอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเป็นคนที่ถามเยอะไง เพราะว่าเราไม่รู้เนาะ เราไม่รู้เราก็ถามในช่วงเวลาที่อยู่ในห้องอะไรเงี้ย เราก็ถามหมอว่า ทำได้แค่ไหนจมูกมันบิด แล้วถ้ามันเบี้ยวล่ะ อะไรอย่างเงี้ย เรากลัวเนาะ เพราะว่าขนาดนอนเราก็ยังนอนแบบ ไม่อยากนอนตะแคงอะไรอย่างเงี้ย หมอเขาก็ ตอบคำถามดีมากนะคะ เขาก็บอกว่า แต่ว่าตอนนี้ก็ต้องเริ่มใหม่นะ หมายถึงว่าไม่ต้องกินปลาร้า ไม่ต้องกินของหมักดอง งดแอลกอฮอล์ แล้วก็ทำความสะอาดแผลวันละ2ครั้งเช้าเย็นนะ ทำความสะอาดอะไรของหมอ คือเขาก็พูด เขาก็บอกหมดแหละ แล้วก็ต้องมาเริ่มใหม่ ไม่เป็นไรค่ะ เริ่มใหม่ เริ่มปฏิบัติตัวใหม่ก็ดีเหมือนกัน ไม่ต้องทาโลชั่น ไม่ต้องทาอะไรที่หน้า ไม่ต้องทาเครื่องประทินผิว อีกอย่างหนึ่งเราก็คือได้เป็นการพักหน้าด้วย นี่เราถือว่ามันเป็นข้อดีนะ แล้วก็ประหยัดเวลาด้วย เราไม่ต้องมาแต่งหน้าอะไรเงี้ยนะคะ ช่วงนี้นะคะ ว่ายังไงแล้วก็คือเราก็ปิดจมูกอยู่แล้ว เวลาเราออกไปที่ไหนนะคะ อันนี้ก็ประคบนะคะ ประคบไปเรื่อยๆ นะคะ ถ้ามันหายแล้ว ถ้าอะไรแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะ แค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ